ช่วงนี้กำลังเข้าสู่หน้าร้อนไปหาต้นไม้มาปลูกเพิ่มออกซิเจนให้แก่โลกกันดีกว่าครับทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนไปที่ เขาเรียกว่า ร้านขายต้นไม้ตลาดขายต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะครับของโคราชก็คือตลาดโคกกรวดนะครับอ่าอันนี้เป็นขาเข้าโคราชนะครับทุกคนมาแล้วก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับก่อนที่จะขึ้นสะพานกลับรถเกือกม้าไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งทางนี้นะครับจะเป็นอ่าส่วนมากจะเป็นผลไม้นะครับจะเป็นพวกผลไม้ไม้ ไม้ดอกไม้ประดับก็มีนะครับแต่ใครที่ต้องการกำลังหาผลพวกผลไม้นะครับมาทางนี้ก็จะเหมาะนะครับหรือไม้ประดับก็เยอะนะครับราคาถูกมากๆเลยนะครับตลาด โคกกรวดตรงนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนนะครับ สังเกตว่าจะมีคนมาซื้อเยอะมากครับบางทีก็เป็นพ่อค้ามารับไปจำหน่ายต่ออีกทีหรือว่า เอาไปจัดบ้านนะครับพวกหรือจะเป็นพวกสถาปนิกพวกที่ออกแบบจัดสวนอะไรเงี้ยครับเขาก็มารับไปจัดสวนอีกทีหนึ่งนะครับราคาถูกมากเลยนะครับทุกคน ก็มีหลายร้านให้เลือกนะครับแล้วก็ดู ดูราคาเอานะครับว่าร้านไหนที่ราคาโอเคแล้วก็สามารถเลือกได้นะครับพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ใจดีทุกคนนะครับสามารถสอบถามได้ทุกร้านเลยนะครับ ร้านมันจะทะลุหากันได้หมดเลยนะครับเราต้องการอยากได้ต้นอะไรยังไงแล้วก็สอบถาม แม่ค้าพ่อค้าที่อยู่ตามแต่ละร้านได้เลยนะครับเขาก็จะแนะนำเรานะครับว่าไม้ ที่เราต้องการร้านเขามีหรือเปล่าหรือว่าอยู่ที่ร้านไหนนะครับเขาก็จะแนะนำเราดีมากๆเลยนะครับ ตลาดตรงนี้มาซื้อบ่อยนะครับทุกคน อ่าเราได้ที่จอดรถแล้วนะครับก็วันนี้เป้าหมายนะครับจะซื้อต้น ไทรเกาหลีนะครับจะเอาไปประดับข้างบ้านนี่ครับได้ร้านแล้วนะครับ นี่ทุกคนรู้ไหมต้นเท่านี้นะครับราคาไม่แพงเลย ห้าสิบบาทครับนี่ครับต้นละห้าสิบบาทครับทุกคนต้นไทรเกาหลีถูกมากๆเลยนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆว่าถูกเหมือนกันหรือเปล่า นี่ครับเราก็จะขนใส่เจ้ารถเก๋งน้อยเรานี่เลยนะครับแล้วก็มีต้น สาลิกาลิ้นทองด้วยนะครับนี่ ยัดเข้าไปท้ายรถเลยนะครับ คนขายเขาบอกใส่ได้ใส่ได้นะครับวันนี้ก็ เอ่อเอาต้น ต้นไทรเกาหลีนะครับสิบต้นนะครับแล้วก็เป็นเงินห้าร้อยบาทแล้วก็ต้นสาลิกาลิ้นทองอีกสามต้นนะครับเอาไว้ ตั้งคู่กันนะครับจะเอามาประดับที่บ้านนะครับประดับที่ร้านหมูกระทะนะครับทุกคน นี่ครับในร้านเขานะครับก็จะมีต้นไม้เยอะ ตรงนี้ชื่อร้านพี่น้ำหวานนะครับร้านพี่น้ำหวานมีไม้ดอกไม้ประดับนะครับสวยงามราคาไม่แพงมากนะครับทุกคนนี่ครับ น้องปลายฟ้าร้านพี่น้ำหวานกับน้องปลายฟ้าครับทุกคน พอดีร้านนี้ก็เพิ่งมาซื้อครั้งแรกนะครับ มีดอกกุหลาบด้วยนะครับมีต้นดอกกุหลาบไม้ประดับพวก สนหอมไล่ยุงก็มีนะครับทุกคนต้นโมกก็มีนะครับต้นโมกก็อยู่ประมาณราคาร้อยหนึ่งหรือเท่าไหร่เนี่ยครับต้นไม้พวกนี้ก็ เกือบเกือบร้อยก็มีครับอันนี้เป็นต้นสนฉัตรนะครับ ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ นี่ครับตรงตรงนี้ที่มาเลือกต้นสาลิกาลิ้นทองไปนะครับทุกคน ใบด่างสวยมากเลยครับต้นนี้ร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกคนขนาดเท่านี้ที่ผมซื้อไปเอาไปสามต้นนะครับวันนี้แล้วก็มีต้นคริสติน่าคริสติน่าไซส์นี้ก็ร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ยอดแดงยังไม่ออกอ่ะถัดมาสุดท้ายตรงนี้ครับเป็น ยอดออกแล้วน่าจะเพิ่มราคาหน่อยน่าจะสองร้อยหรือเปล่าไม่ได้ถามแม่ค้านะครับ
ฮะ
เอามาอีกฝั่งนึงนะครับก็จะมาซื้อผลไม้กลับไปปลูกที่บ้านนะครับ
นครพนมเนาะ
อันนี้จำชื่อร้านไม่ได้นะคุณป้าใจดีมากเลยนะครับ
อ๋อนั่นพุทราสามรส
คุณป้าคนขายนะครับใจดีเราก็ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
ผลไม้
มีผลไม้ให้เลือกเยอะมากครับทุกคน
ไม่มีมันต้องไปซื้ออยู่ละสวนเขาเนาะ
ที่เป็นป้ายสีเหลืองๆนั้นเป็นชื่อของ
น่าจะเป็นพันธุ์มาจากเมืองนอก
ต้นผลไม้นะครับ เราเวลาเราเดินดูเราจะได้ไม่ต้องถามเยอะนะครับแม่ค้าก็จะได้ไม่ต้องตอบบ่อยนะครับก็จะติด ป้ายชื่อไว้วันนี้นะครับผมก็จะซื้อฝรั่งไส้แดง เฟิ่นหงมิหงมี่นะครับจะลองเอาไปปลูกดูนะครับฝรั่งไส้แดง น่าจะเป็นต้นฝรั่งมาจากเมืองจีนนะครับนี่ครับชื่อเฟิ่นหงมี่ต้นละร้อยบาทครับแล้วก็หงเป่าสือครับ
ของเป่าซื้อต้นเท่าไหร่นะครับ เอาเอานั้นใช่ไหม
เอาอย่างละต้นนะครับจะมาปลูกทดลองปลูกที่บ้านนะครับ
อ๋อเสียบ
ฝรั่งหงเป่าสือนะครับอันนี้ก็ไส้แดงเหมือนกันนะครับกำลังเป็นที่นิยมนะครับไส้มันจะแดงแล้วก็กรอบหวานเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับรสชาติอร่อยนะครับอ่านี่ก็เป็นตรงข้ามบริเวณโดยรอบนะครับ ก็จะมีร้านเยอะแยะมากมายเลยครับคนขายต้นไม้มีแต่คนใจดีๆนะครับเพราะคนอยู่กับต้นไม้จะเป็นคนใจเย็นนะครับทุกคน พ่อค้าแม่ค้ามิตรภาพมากเลยครับเป็นมิตรทุกๆร้านเลยนะครับน่ารักทุกร้านเลยนี่ครับคุณป้าที่พูดถึงนะครับ แกน่ารักมากเลยนะครับ แกก็หาต้นไม้ที่เราต้องการนะครับเราถามหาต้นอะไรแกก็แนะนำพาไปดูนะครับ คนดูครับมีต้นไม้ให้เยอะมากเลยครับ ใครที่สายปลูกต้นไม้นะครับต้องมานะครับตลาดโคกกรวด นะราคาไม่แพงนะครับไปซื้อในเพจบางทีต้น แพงเป็นเท่าสองเท่าเลยนะครับนี่มาซื้อที่ตลาดโคกกรวดจะได้ราคาที่ถูกมากเลยนะครับแถมได้เลือกแบบจุใจเลยนะครับเดิน เลือกแบบชิวๆเลยนะครับทุกคนเห็นไหมครับผลไม้เยอะมากครับทุกคน ราคาหลักสิบถึงร้อยครับทุกคน นี่ครับส้มโอทับทิมสยามก็มี ถูกมากๆครับทุกคน เดินเพลินเลยนะครับ ใครที่ตั้งใจจะซื้อต้นอะไรนะครับก็ลิสต์รายการไว้นะครับอ่ะคราวนี้จะพาทุกคนมาที่ร้านวัสดุปลูก ร้านขายส่งนะครับราคาถูกมากๆนะครับผมมาซื้อกระถางต้นไม้ที่ร้านนี้เลยนะครับไปไว้ปลูกสับปะรดสีและต้นไม้อื่นนะครับเราจะซื้อแบบยกแพ็คไปราคาถูกมากอันที่อยู่ในมือนี้นะครับเป็นถาด อ่าถาดปลูกต้นไม้นะครับ ถาดกระถางเล็กนะครับสามแพ็คร้อยครับทุกคนนี่ครับที่กำลังจับอยู่เนี่ยนะครับ สามแพ็คร้อยครับ เป็นถาดใส่กระถางต้นไม้ขนาดสี่นิ้วนะครับ อ่านี้เป็น กระถางต้นไม้ไซส์ต่างๆนะครับราคาถูกมากๆเลยซื้อยกแพ็คจะได้ราคาถูกมากนะครับ กระถางไซส์ที่ผมเอาไปปลูกสับปะรดสีนะครับส่วนมากก็จะเป็นแปดนิ้วแปดนิ้วหนึ่งแถวมีห้าสิบ ห้าสิบใบนะครับตกสองร้อยห้าสิบบาทเองครับ แล้วก็หกนิ้ว ห้าสิบใบก็เก้าสิบบาทครับอันนี้เป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ยออสโมโคสนี่แหละเอาไปไว้ใส่สับปะรดสีนะครับทุกคน ปุ๋ยละลายช้านะครับใส่ตอนปลูกครั้งแรกนะครับอันนี้ก็เป็นปุ๋ยบำรุง ต้นไม้ผลไม้ต่างๆนะครับตามสูตรนะครับใครที่จะไปใส่อะไรก็ดูสูตรว่ามันเหมาะกับต้นไม้ประเภทไหนนะครับราคาถูกนะครับทุกคนถามแม่ค้าได้ครับเดี๋ยวแม่ค้าแนะนำ นะครับเขาจะแนะนำให้เราใช้ให้ถูกตามลักษณะของพืชนะครับ สินค้าเยอะมากครับกระถางให้เลือกเยอะแยะมากมายครับ ใครชอบปลูกแคคตัสต้นไม้สับปะรดสีไม้มงคลนะครับ อ่านี้แบบแขวนแบบแนวตั้งก็มีนะครับ ดินก็มีครับดินเหนียว ดินเหนียวน่าจะถุงละประมาณ สามสิบบาทหรือห้าสิบบาทนี่แหละนะครับ กระถางดินเผาก็มีครับทุกคนนี่ครับที่ผมได้ก็จะเป็นสี่รายการกระถางไซส์ใหญ่นี้สิบห้านิ้วนะครับสิบใบหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับน่าจะตกใบละสิบเก้าบาทเห็นไหมครับอันนี้กระถางแปดนิ้วครับ แล้วก็กระถางหกนิ้วที่พูดไปนะครับนี่ครับ กระถางดินเผาสำหรับปลูกไม้เล็กๆหรือว่าพวกกล้วยไม้นะครับราคาถูกมากครับมาสอบถามแม่ค้าได้ ขอบอกนะครับว่าร้านนี้นะครับ ชื่อร้านเป็นนามสกุลผมเลยนะครับชื่อร้านขุนนนท์ครับทุกคนดู นอกจากจะขายวัสดุปลูกแล้วนะครับก็ยังขายต้นไม้อยู่ด้านถัดไปด้วยนะครับนี่ก็จะมีอิฐมอนครับแล้วก็อิฐธรรมดานี่ครับเห็นไหมครับชื่อร้านเขานะครับร้านขุนนนท์แต่ไม่ใช่ร้านผมนะครับยังไม่ได้ถามแม่ค้าเลยอ่ะได้ของแล้วเราก็กลับบ้านครับมาถึงบ้านก็ขนต้นไม้ลงอ่ะวันนี้ได้ได้ต้นไม้เพิ่มอีกก็คือต้นมะละกอแขกนวลดำเนินครับมาปลูกหลังบ้านไว้ ตำส้มตำแล้วก็ไว้ทานผลสุกครับวันนี้ซื้อมาประมาณยี่สิบต้นครับมันทนแล้งดีนะครับก็เลยซื้อมาอีกนะครับ ดกมากนะครับทุกคน แล้วก็ได้ต้นกาแฟครับกาแฟอาราบิก้าครับสามต้นร้อยครับทุกคนเอามาปลูกประดับไว้ ดูเล่นๆนะครับทุกคนมันเป็นลูกก็ไม่รู้เราจะทำเป็นกาแฟไว้ดื่มได้ไหมอันนี้ก็เป็นกระถางที่ซื้อมานะครับทุกคน รถเก๋งนี่ไม่มีที่วางเลยนะครับเต็มพอดีเลย นะครับ ถ้ามีรถกระบะนี้คงจะล้นรถมานะครับ นี่ครับ อืมนี่เป็นต้นฝรั่ง ที่เราซื้อนะครับเดี๋ยวจะเอามาปลูกปลูกไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับแล้วเราค่อยขยายเอานะครับเลี้ยงให้เขาโตนะครับ นี่ฝรั่ง มีหงเป่าซื้อ อะไรนะ อะไรเมื่อกี้เนี่ยนะครับชื่อจีน แล้วก็มี ม่วง อะไรนะชื่อม่วงอะไรลืมชื่อแล้วนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นแกลบขาวครับ ชิ้นสุดท้ายแล้วครับสวัสดีครับ